สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ รถไฟฟ้า SKG ปิดจ็อบครับปิดจ็อบแสงทองอิเล็กทรอนิกส์ปิดจ็อบเรียบร้อยครับ โอเคเยี่ยม นี่ สั่งมาปิดจ็อบได้เลยครับ ขอก้อยโลเดียวก็พอครับโอเคจัดไป
โอ้ 2 โลซะ
จัดไปเลย รถไฟฟ้า SKG อาการ เปิดปิดสวิตช์ไม่ดับ ยังวิ่งปกติครับนี่สวิตช์ปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดสวิตช์ให้ดู วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิค การซ่อมรถไฟฟ้า ยี่ห้อครับ SK8 SK8 อันนี้ติดปกตินะครับติดปกติ เลี้ยว หน้า เลี้ยว เกียร์นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามครับ มันดูสวิตช์ครับสวิตช์ ไฟหน้าจอโชว์นะครับโชว์ สวิตช์ ปิดตอนนี้ปิดอยู่ครับ นี่ยังทำงาน สวิตช์ปิดอยู่ อันนี้เปิดครับเปิด สวิตช์ ไฟหน้าจอยังโชว์เหมือนเดิมครับเปิดปิดสวิตช์ เราจะมาลองเปลี่ยนสวิตช์ใหม่ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสวิตช์ตัวใหม่ครับนี่สวิตช์ ตัวใหม่ซื้อมาแล้ว ถอดขั้วออกเลยครับ นี่ตัวเก่าครับ นี่ตัวเดิม นี่ตัวใหม่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่ตัวใหม่นะครับ นี่เป็นตำแหน่งปิดนะครับปิดไฟยังติดอยู่เหมือนเดิมครับ เปิด เหมือนเดิมครับ ได้ไฟก็ติดครับไฟหน้าติด เลี้ยวติด แต่ติด นี่เปิดสวิตช์ปิดก็ติดครับ สวิตช์ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอาการกันครับ อาการมันก็คือ ตัวนี้เสียครับตัวนี้ ดูชัดๆ มันคือ รีโมทกันขโมย สำหรับรถไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลอง ถอดสายรีโมทออกหนึ่งสายนะครับ นี่รีโมทตัวนี้นะครับ ถอดเลย ถอดแล้วนะครับถอดหนึ่งสาย ลอยไว้นะครับ หันมาดูหน้าจอนะครับหน้าจอ นี่ลอยตัวรับรีโมทแล้วนะครับอะไร ยกตัวรับรีโมทขึ้นบ้าง ลอยแล้วนะครับ ตอนนี้สวิตช์นี้เปลี่ยนตัวใหม่นะครับเปลี่ยนตัวใหม่
เปลี่ยนตัวใหม่วะน่ะ
ครับนี่เปลี่ยนตัวใหม่
เอาปิดดิ
ปิดสวิตช์ครับ มาถือกล้องกันนะ นี่ปิดสวิตช์นะครับปึ๊บดับแล้วครับหน้าจอดับแล้ว
โอเค
นี่ เร่งไม่ได้นะครับเร่งก็ไม่ขึ้นพอเปิดสวิตช์ปึ๊บ ติดแล้วนะครับติดเดี๋ยวจะเร่ง เอาเกียร์หนึ่งก่อน เกียร์หนึ่ง เกียร์สองครับเกียร์สอง เกียร์สามครับ ปึ๊บปิด เอาลองไฟเลี้ยวปิด ไฟหน้าครับไฟหน้า
อืม
ปิด
อัน
ตอนนี้ เดี๋ยวใส่สวิตช์ตัวเดิมให้ดูครับสวิตช์ตัวเดิม นี่สวิตช์ตัวเดิมครับนี่สวิตช์ตัวใหม่ ตัวเดิม ใส่เข้าไป ปึ๊บตอนนี้สวิตช์ติดอยู่นะครับ เปิด สวิตช์ตัวเก่า มันใส่ได้2พัก
แม่นอยู่ มันใช้ได้สองพัก
สวิตช์ตัวใหม่ไฟใส่ได้พักเดียว สวิตช์ตัวใหม่มันจะใส่ได้เฉพาะขวาสุด
เออ
อันนี้สวิตช์ตัวนี้ใส่ได้สองอันนี้
เอาใส่ตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ ปิดจ็อบครับปิดจ็อบ
สั่งอันนี้ไหม
แสงทองอิเล็กทรอนิกส์ปิดจ็อบเรียบร้อยครับ โอเคเยี่ยม นี่ เช็คดูราคาแล้วครับประมาณ150 ถึง 200 บาท สั่งมาปิดจ็อบได้เลยครับ ขอก้อยโลเดียวก็พอครับ โอเคจัดไป
เอา 2 โลซะ
จัดไปเลย